สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Dolce and Gabbana ค่ะ แบรนด์แฟชั่นหรูจากอิตาลีที่แบบโด่งดังมากทั้งเรื่องความหรูหรา ความเซ็กซี่ แล้วก็เออเป็นทีก็มีประเด็นดราม่าด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ เป็นแบรนด์ที่มีสีสันมาก ๆ เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งบทสัมภาษณ์เก่าๆ รีวิวโชว์ล่าสุด บทวิเคราะห์ธุรกิจ หรือแม้แต่กรณีศึกษาเรื่องดราม่าต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น คืออยากจะชวนมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของ ดี แอนด์ จี กันว่า อะไรที่ทำให้เขาสำเร็จ มีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
อืม ก็น่าสนใจครับ มาลองคุยกันดู
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นเลยนะคะ แรงบันดาลใจหลักๆ ของเขาเนี่ยมาจากซิซิลีใช่ไหมคะ เป็นการผสมผสานความเย้ายวน ความเซ็กซี่ เข้ากับเรื่องของประเพณี งานฝีมือ
ใช่ครับ แล้วก็สไตล์ที่เห็นชัดๆเลยก็พวกชุดเดรสทรงคอร์เซ็ตหรือ bustier dresses ที่เป็น signature เขาเลย
อ๋อค่ะ แล้วก็มีพวกชุดสูทกางเกงของผู้หญิงที่ดูแบบแข็งแกร่ง แต่ก็ยังเซ็กซี่อยู่
ครับ รวมถึงลายพิมพ์บาโรกแบบเยอะๆ จัดเต็ม แล้วก็การใช้สีดำเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เขาเหมือนกัน
แล้วไอเดียที่ว่าผสมผสานความเป็นชายหญิงสุดขั้วนี่มันเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ คือเขามองว่าเป็นการสร้างผู้หญิงที่ดูน่าหลงใหลครับ ไม่ใช่แค่สวยหวาน แต่มีความแข็งแกร่งน่าค้นหาอยู่ข้างในด้วย เป็นแนวคิดที่เรียกว่า Neo Guard คือเอาของเก่ามาเล่าใหม่ ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้มาตรงๆ
โห ฟังดูมีชั้นเชิงมาก ๆ เลยค่ะ แล้วการทำงานร่วมกันของโดมินิโกโดเช่กับสเตฟานโนกาปาน่าล่ะคะ เห็นว่าบุคลิกต่างกัน
ครับ ว่ากันว่าโดมินิโกจะเป็นสายเทคนิค เก่งเรื่อง pattern การตัดเย็บ ส่วนสเตฟานโนจะเป็นสายวิสัยทัศน์ไอเดียครีเอทีฟ
แล้วเขาทำงานด้วยกันได้ยังไงคะ ถ้าต่างกันขนาดนั้น
ก็มีข้อมูลบอกว่าเขาถกเถียงกันบ่อยนะครับ แต่การปะทะกันทางความคิดเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ที่น่าสนใจขึ้นมาได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นอาณาจักรแฟชั่นระดับโลกไปแล้ว ขยายไปหลายประเทศมาก
ใช่ครับ ทั้งมิลาน โตเกียว นิวยอร์ก ปารีส มีหมดเลย แล้วรายได้ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เอ่อทะลุ สองพัน ล้านยูโรไปแล้วครับ
โห สองพัน ล้านยูโร ไม่ธรรมดาเลยนะคะ อะไรคือกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้เขาโตขนาดนี้คะ
ถ้ามองภาพรวมนะครับหนึ่งคือการใช้คนดังมาตลอด ตั้งแต่ยุคมาดอนน่า โมนิก้า เบลูชี จนมาถึงอินฟลูเอนเซอร์ยุคใหม่ ๆ เลย
อือหือ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือการสร้างประสบการณ์สุดพิเศษครับ โดยเฉพาะโชว์ Alta Moda กับ Alta Sartoria ที่เป็นเสื้อผ้าสั่งตัดชั้นสูง
อ๋อ ที่จัดในสถานที่สวยๆ อลังการมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จัดใน location แบบปราสาท วังเก่าอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ คือเจาะกลุ่มลูกค้าที่รวยมากๆ สร้างความรู้สึก Exclusive ขั้นสุด
แล้วในยุคดิจิตอลแบบนี้ล่ะคะ แบรนด์หรูอย่าง ดี แอนด์ จี เขาปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ปรับเยอะนะครับ ทั้งใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างกระแสสร้างการรับรู้ มีลองทำ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะ สินทรัพย์ดิจิทัล
อ๋อ นี่ เอ็น เอฟ ที ด้วยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังไปร่วมมือกับธุรกิจอื่น ๆ ด้วย เช่น ทำไวน์ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าดีไซน์พิเศษออกมา ก็เป็นการขยายฐานลูกค้า สร้างความแปลกใหม่ให้แบรนด์
แต่เส้นทางก็ไม่ได้สวยหรูตลอดเวลาเนาะ มีประเด็นใหญ่เลยคือเรื่องที่จีนตอนปี สองพันสิบแปด อันนั้นกระทบแรงมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นหนักเลย เริ่มจากคลิปโปรโมทที่ใช้ตะเกียบ ที่ถูกมองว่าเหยียดวัฒนธรรมจีน
จำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ แล้วก็ดันมีข้อความที่อ้างว่าหลุดมาจาก account ส่วนตัวของสเตฟานโนกาบาน่าอีก ซึ่งเนื้อหามันเอ่อค่อนข้างเหยียดเชื้อชาติเลย ถึงแม้เขาจะบอกว่าโดนแฮ็กก็ตาม แต่กระแสตีกลับแรงมาก
ผลกระทบเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ก็โดนคว่ำบาตรในจีนเลยครับ สินค้าถูกถอดออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ ๆ กระทบยอดขายในเอเชียไปเยอะพอสมควรเลย
แล้วเขารับมือกับวิกฤตครั้งนั้นยังไงบ้างคะ การกลับไปเน้นเรื่องมรดกอิตาเลียนอย่างเดียวมันพอไหมคะ โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ที่เขาค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องพวกเนี้ย
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแบรนด์ก็พยายามหลายทางนะ ออกมาขอโทษ แล้วก็หันมาเน้นการสื่อสารที่มันครอบคลุมหลากหลายมากขึ้น ที่เรียกว่า inclusive marketing
อือฮึ
แล้วก็กลับไปตอกย้ำจุดแข็งเดิม คือเรื่องงานฝีมือชั้นสูง ความเป็นอิตาลี ซึ่งก็อาจจะมีคนมองว่าเป็นการเบี่ยงประเด็น แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดในตอนนั้น นอกจากนี้เขาก็ประกาศใช้ Supplier Code of Conduct ด้วยนะครับ คือเป็นหลักจริยธรรมสำหรับพวกซัพพลายเออร์เพื่อจะเน้นเรื่องจริยธรรม ความยั่งยืนมากขึ้น
อ๋อค่ะ ก็พยายามปรับปรุงในหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วทิศทางล่าสุดล่ะคะ อย่างโชว์ Fall สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ดูเหมือนเขาจะพยายามเข้าหาคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับ มีความเป็น streetwear เข้ามาผสมเยอะขึ้น
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกเสื้อพาก้าตัวใหญ่ๆ แจ็คเก็ต biker หรือพวกเดนิมปักเลื่อม อะไรแบบเนี้ยครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความหรูหราแบบเดิมๆนะครับ ก็ยังอยู่
มีข่าวลือว่าจะนำลาย ดี แอนด์ จี กลับมาด้วยเหรอคะ ที่เป็นลายสำหรับวัยรุ่น
ครับ ก็มีการคาดการณ์กันแบบนั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่เขาประกาศออกมา คือเรื่องความยั่งยืน การใช้ดิจิตอลมากขึ้น แต่ก็ยังคงรักษาคุณค่าของงานฝีมือ Made in Italy เอาไว้
สรุปแล้ว Dolce Gabbana นี่เป็นแบรนด์ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเองเหมือนกันนะคะ คือมีทั้งการรักษาอดีต การสร้างสิ่งใหม่ ความหรูหราสุดขั้ว แล้วก็ประเด็นดราม่าต่างๆ เป็นตัวแทนอิตาลี แต่ก็ต้องปรับตัวในเวทีโลกด้วย
ใช่เลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ความสามารถในการปรับตัว การฟื้นตัวจากวิกฤตต่างๆ แล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ในวงการแฟชั่นระดับท็อปได้จนถึงทุกวันนี้
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า จากประวัติศาสตร์ทั้งหมดของ ดี แอนด์ จี ทั้งความสำเร็จ ความท้าทาย การปรับตัวเนี่ย อะไรจะเป็นก้าวต่อไปที่เราอาจจะคาดไม่ถึงสำหรับแบรนด์นี้ โดยเฉพาะในยุคที่คนมองหาความจริงแท้ ความรับผิดชอบจากแบรนด์มากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ